ครับสวัสดีครับผมพบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับ ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบกันยายนปีหกสี่ก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนแอดด้วยนะครับ แอดก็ขอบคุณครับมาณที่นี้นะผมแอดให้เป็นแนวทางครับผมเลขของเรามีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนี่ครับช่องทางติดต่อนะครับผมแอดไลน์ครับสอบถามตรงนี้ครับ ครับแอดก็ให้เป็นบางวันนะครับผมครับมีอะไรก็สนใจยังไงก็เมนครับมาใต้คลิปเลยก็ได้ครับผมสนใจก็ครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้ครับมีกลุ่มนะครับผมเข้ากลุ่มนะครับ อยากรู้ก็เข้ามาในกลุ่มนะครับผมแอดก็พิมพ์เข้ามานะครับผม สอบถามกันดูได้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม เข้าขอไว้นะครับมาณที่นี้ครับผมจุดใช้เวลาในการรับชมครับชุดเด่นชุดรองครับชุดสองตัวนะครับ โปรดใช้เวลาในการรับชมนะครับผม ครับที่ผ่านมานะครับผมใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับ คนที่ถูกรางวัลนะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชุดสามตัวสองตัวครับอยู่ในตารางครับตรงนี้ครับลองจับคู่ดูนะครับ ครับช่องทางติดต่อนะครับผมแอดไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้นะครับผมแอดให้เป็นแนวทางนะครับ ลองสอบถามกันดูได้ครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับ ชุดสองตัวสามตัวครับจับในตารางครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมครับไม่เป็นการเสียเวลาครับ ชุดสองตัวนะครับผมคาดว่าจะมาครับลองจับคู่ดูเอานะครับ ชุดสามตัว ครับ มีแรงมาสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดที่อาจารย์ให้ครับสามตัวสองตัวที่เห็นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผม ครับ สู่กำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับผมของวันเสาร์ที่สิบเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่ครับผมช่องทางติดต่อนะครับผมแอดไลน์เข้าสถามตรงนี้ครับแอดให้เป็นแนวทางครับสำหรับท้ายคลิปนี้ผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ